สวัสดีครับ หลังจากคราวที่แล้วนะพี่ได้รีวิวไมค์ตัวนี้ไปครับ สังเกตว่าหน้าตาเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้คือไมค์ของ Boya นะครับรุ่น Magic ซึ่งหลังจากรีวิวเสร็จปุ๊บ สิ่งที่พี่อยากรู้ว่าเกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยครับ อยากรู้ว่ามันสามารถต่อเข้ากับตัว Insta360 Ace Pro 2 ตัวนี้ได้ไหม ซึ่งสาเหตุที่พี่อยากจะลองต่อไมค์เข้ากับกล้องตัวนี้ เพราะว่าถ้าใครเป็นสาย vlog นะครับ เพราะว่ากล้องตัวนี้เขาอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าใครเป็นสาย vlog เนี่ยก็อยากจะได้คุณภาพของเสียงที่ดีขึ้นนะครับ ซึ่งตัวกล้อง Insta360 Ace Pro 2 ตัวนี้จริงๆเขาก็เสียงดีอยู่แล้วนะครับ ถ้าในระยะที่แบบนี้นะแบบใกล้ๆเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ไกลๆใช่ป่ะ จริงๆเป็นทุกกล้องแหละครับ ก็คือการรับเสียงในระยะไกลจำเป็นที่จะต้องใช้ไมค์ซึ่งตัวไมค์ Boya Magic เขามีแบบเนี้ย เนี่ยครับ ตัวรับสัญญาณอันเนี้ยพี่ต่อเข้ากับกล้องนะครับ ตัวรับสัญญาณที่ต่อเข้ากับกล้อง SLR ได้ก็คือเป็นแจ็ค 3.5 แล้วก็นี่ครับ อันนี้ เป็นหัว Type C นะครับที่ใช้ต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือ ซึ่งคราวที่แล้วก็ได้ลองเสียบดูนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเขามีมาให้ 2 แบบนะครับ ซึ่งวิธีเก็บของเขานี่ ชิปเนี่ยครับมีอันนี้ด้วยตัว Lightning นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ เก็บไว้ที่ตัวไมค์ได้นะครับ แล้วก็ไมค์ตัวนี้นะครับเขามีไมค์ตัวเล็กในตัวอีก 2 ไมค์นะก็คืออันเนี้ยพี่ถอดออกมาแล้วฮะแต่เขายังสามารถใช้งานได้ เพราะว่าถ้ามีไมค์ตัวนี้นะครับ อยู่ในสล็อตแรกนะครับ เขาจะเป็นไมค์ที่เนี่ยครับ คือแบบ Magic สมชื่อ แล้วก็ไมค์อีกตัวหนึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวพี่จะลอง test กับตัวนี่ครับ 360 Ace Pro 2 เนี่ยให้ดูนะครับ ซึ่งลองแล้วมันใช้ได้ แล้วก็คราวที่แล้วใช่ปะตัวกันลมเนี่ย อันนี้จะเป็นแบบขน fur นะครับ ส่วนคราวที่แล้วนี่กระเป๋าก็สวยนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูรีวิวแบบเต็มๆของตัว Boya Magic ตัวนี้ก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ นี่ เขามีแบบนี้มาให้ด้วยนะครับ ก็ แล้วแต่เราชอบนะครับ อันนี้ก็จะมีโลโก้ อันนี้ไม่มีโลโก้นะครับ แล้วก็ตัวไมค์ตัวเล็กๆนี่เหมือนกันนะครับ เขาก็มีตัวเนี่ยครับ แล้วก็ใส่ง่ายมากเลย ใส่เข้าไปแล้วแบบหน้าตาแบบดูน่ารักอะ่ะ ส่วนวิธีการนะครับตัว Ace Pro 2 เนี่ย ที่ด้านข้างเนี่ยเขาจะมีฝาเปิดสำหรับใส่ช่องเสียบการ์ดนะครับ แล้วก็ข้างๆกันเขาจะมีช่องเสียบ USB Type C อยู่นะครับ เปิด ซึ่งข้อดีของตัวนี้นะครับเขาสามารถถอดฝานี้ได้นะครับ แค่ ดึงออกมาเนี่ยฮะ แล้วก็ตัว Type C ของ Boya Magic เนี่ยเขาสามารถเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ เอาด้านที่มี USB เนี่ยมาข้างหน้า เนี่ยครับพอเสียบเข้าไปแล้วคือมันดูเข้ากันมากเลยครับ ดูดีมาก ดูเขาดีไซน์มาเพื่อกันและกันเลยนะตอนนี้ตัวรับสัญญาณนะครับที่เป็น Type C เนี่ยยังไม่ได้เปิดนะแต่พอเราเปิดกล้องนะปึ๊บ ไฟของตัวรับสัญญาณตัวนี้นะครับก็จะติดก็คือ เขาเริ่มทำงานแล้ว
ถ้าสมมุติว่าเราถ่ายแบบนี้นะแบบ vlog เนี่ยคือแค่ใช้มือถือเนี่ยตอนนี้ลมมาเฉยเลยระยะที่เราอยู่ระหว่างกล้องเนี่ยครับเนี่ยก็แค่เอื้อมมือถึงยังไงเสียงมันก็ลมมันพัดเรามีตัว windshield นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราถือถ่ายอย่างเงี้ยและระยะแค่นี้ใช่ไหมก็คงไม่เป็นปัญหาสำหรับการถ่าย vlog นะครับเพราะว่าระยะของเนี่ยครับ ระหว่างกล้องกับไมค์เนี่ยอยู่ใกล้กันแต่ถ้าสมมติว่ากล้องกับตัวเราเนี่ยตัวที่เป็นคนพูดเนี่ยอยู่ไกลกันใช่ป่ะอย่างเงี้ย คือระยะมันห่างเนี่ยที่ไม่ได้ใช้ไมค์ตอนเนี้ย มี
กล้องอีกตัวหนึ่งนะครับตัวเนี้ย อันเนี้ย ไม่ได้ใช้ไมค์นะครับก็คือจะเป็นเสียงปกติอย่างนี้เลย
แต่ถ้าตัว Ace Pro 2 ตัวนี้นะครับตอนนี้ก็คือใช้เป็น เสียงจากไมค์ตัวนี้นะครับ ก็ อย่างที่บอกไปถ้าระยะอยู่ในระยะห่างกันแค่แบบเอื้อมมือถึงเนี่ยยังไงเสียงก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้า ไกลออกไประยะไกลแค่ไหนนะครับเนี้ยเอื้อมมือไม่ถึงแล้ว เสียงที่ได้ก็ จะยังคงชัดเจนเหมือนเดิมนะครับอันนี้คือข้อดีที่ ตัว Ace Pro 2 พอต่อเข้ากับไมค์แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับที่พี่ชอบก็คือเนี่ยครับเวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ยครับ เราแยกออกมาเป็น2ไมค์ได้เลยนะแล้วก็ถ้าสมมติว่าอันเนี้ยอยู่กับเราใช่ปะ แล้วก็ไมค์ตัวเนี้ยอีกไมค์หนึ่งเนี่ยเราสามารถแบบ เอาไป ยื่นสัมภาษณ์คนได้อะ ในกรณีที่แบบเราใช้ในการถ่าย vlog หรือถ่ายสัมภาษณ์หรือไปอะไรก็ได้นะพี่ว่าเป็นอะไรที่เหมาะมากอะพี่ชอบตรงเนี้ยเนี่ย คือแยกไมค์เป็น2ไมค์ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวไมค์เนี่ยยังมีแม่เหล็กนะครับเนี่ยครับ เป็นแม่เหล็กกลับด้านเข้าไปข้างใน เราสามารถซ่อนไมค์โดยการใช้แม่เหล็กนะครับได้ด้วยเป็นอะไรที่ work มากเป็นไงบ้างครับพี่ว่าเป็นอะไรที่ work มากเลยนะสำหรับใครที่อยากจะใช้ไมค์หรืออยากจะต่อไมค์เข้ากับตัว Insta360 Ace Pro 2 นะครับซึ่งพี่ว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากเลยนะคือดูดิคือมันดูสวยเข้ากันอะเป็นอะไรที่แบบเห็นแล้วชอบ